Molfix ผ้าอ้อมเด็กสำเร็จรูปคุณภาพพรีเมียมจากตุรกีเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์ตัวน้อยน้องกวิน คุณแม่ศรีริต้า ในงาน Baby and Kids Best Buy Molfix แบรนด์ผ้าอ้อมเด็กสำเร็จรูปคุณภาพพรีเมียมจากตุรกีที่มียอดขายอันดับหนึ่งในตุรกีและอีกหลายประเทศทั่วโลกเซอร์ไพรส์จัดเต็มกับการออกงานคู่ครั้งแรกในชีวิต ของแบรนด์แอมบาสเดอร์ตัวน้อยอย่างน้องกวิน ที่ควงคู่มากับคุณแม่คนสวยศรีริต้า ที่จะมาแชร์ประสบการณ์การดูแลลูกในแบบฉบับของคุณแม่ยุคใหม่ ที่ต้องทำงานและดูแลลูกน้อยควบคู่กันไป ที่งาน Baby and Kids Best Buy Impact เมืองทองธานี Challenger Hall 3 บูธ G12 ค่ะ
ใครล่อหน่อย
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ
ครับโอเคครับโอเคระวังสายด้วยนะครับ
ให้ใครล่อหน่อยเขาไม่มองก็ อุ้ย
อ่ะ
รอแม่บอกนะ
อ๋อดีแล้วเหรอ อ๋อดีแล้วเหรอ
สีสันเยอะสีสันเยอะ
ค่ะ ค่ะพี่ริต้าค่ะวันนี้
เอาแล้วเหรอ
เอา
ครั้งแรกเลย
ได้ค่ะ
ความรู้สึกครับพี่ริต้าที่
ค่ะ
ก็ครั้ง
ได้มาร่วม
ครั้ง
แรก
งานกับ
แรก
เลย
แบรนด์
เลยค่ะ
มาร่วมงาน
Molfix ครับเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกสนานมากก็เนี่ยค่ะ
ครับ
ตอนนี้กวินก็1 ขวบ 4 เดือนแล้วนะคะเขาก็จะตื่นเต้นมากเขาก็ได้เห็นไมค์เป็นครั้งแรกก็จะ
ค่ะ
จับทุกอย่างเลย
แต่ดูเขาไม่กลัวไม่กลัวคนเลย
อุ้ยอุ้ย กวินครับค่ะเขาก็ไม่
โอเค
จริงๆกังวลไหมคะก่อนที่จะออกงานอะไรอย่างเงี้ย
กลัวคนเลย กังวลค่ะกังวลมากๆเลยค่ะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่างานนี้ก็โอเคค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกวินก็ได้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะที่เชิญกวินมาเป็น brand ambassador ของแบรนด์ Molfix ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บทบาทของ brand ambassador มีอะไรยังไงบ้างครับพี่ริต้าครับ
ก็มีถ่ายแบบค่ะแล้วก็ถ่ายโฆษณาโฆษณาก็ได้ on ตั้งแต่วันที่1ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วค่ะกวินโอเค
อ่ะ
ไอ item เด็ดๆที่แบบอยากจะแนะนำให้กับคุณแม่คุณลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่ริต้ามีอะไรบ้างครับ
ค่ะไอ้ที่เด็กๆ
อ่ะเดี๋ยวเราส่งมากันนะ
อ๋อโอเคอ่ะ
เดี๋ยวเป็นริต้าคนเดียวได้
ได้ได้ค่ะ
ได้ครับ
จริงๆแล้วอะค่ะ Molfix เนี่ยริต้าชอบตั้งแต่เขาเรียกว่าคติของเขาแล้วเขาบอกว่าคือการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของเราซึ่งมันก็ตรงกับตัวริต้าเลยตั้งแต่ริต้ามาเป็นแม่เนี่ยริต้ารู้เลยว่าริต้าอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับกวินจริงๆแล้วมันก็ตอบโจทย์มากๆตั้งแต่ริต้าได้รู้จริงๆริต้ารู้จัก Molfix ตั้งแต่เขามาถึงมาก่อนเมืองไทยนะคะก่อนที่เขาริต้ารู้จัก Molfix ตั้งแต่แบรนด์นี้จะมาเมืองไทยซะอีกอะค่ะก็คือว่าแบรนด์
ค่ะ
Molfix เนี่ยค่อนข้างโด่งดังมากเลยในยุโรปจริงๆแล้วเป็นอันดับหนึ่งเลยแหละในยุโรปนะคะแล้วก็พอ Molfix มาเมืองไทยเนี่ยเราดีใจมากๆเลยว่าเราได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเราแล้วแล้วก็พอเราได้ใช้เนี่ยเราก็ชื่นชอบมากๆเขาของเขาดีจริงๆ
ค่ะวันที่ถ่ายโฆษณาเห็นบอกว่าสายเลือดคุณแม่มาเต็มแล้วคะ
มาเต็ม
โอ้โ
การแสดงหรือ
เลย
ฮ
ยังไง
คือพูดตรงๆว่าอย่างตัวริต้ายังแปลกใจเลยก็คือไม่คิดว่าเขาจะทำได้คือเราก็กังวลน่ะแหละว่าวันนี้จะไปถ่ายงานเนี่ยเขาจะร้องไห้ไหมเขาจะ เขาจะซนจนไม่ยอมอยู่ในฉากไหมอะไรเปล่าเลยพอเอาเขาเข้าฉากเขาก็จะยิ้มแย้มแบบโบกมือกับกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแล้วเราเห็นแล้วเราก็โอ้โฮทำไมเขาเก่งขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เพราะว่าได้สายเลือดคุณแม่มาหรือยังไง
เออ
นั่นสิ
<laughs>
นั่นสิไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เออ
เออ
ค่ะแต่
แต่ก็คือเซอร์ไพรส์พี่ริต้าเหมือนกัน
เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์ทุกคนเลยดีกว่า
เออ
ค่ะเซอร์ไพรส์ทุกคนเลยเพราะว่าเด็กส่วนมากเวลาเข้าฉากเจอคนเยอะๆเสียงดังๆ แล้วตอนนั้นเขาค่อนข้างเด็กมากๆอะนะคะเราก็ปกติจะร้องไห้กวินก็คือแบบไม่ร้องเลยแถมโบกมือให้กล้องยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้คือเตรียม
เราก็ภูมิใจ
เออแบบนี้มีแบบเตรียมแบบมีงานอื่นๆตามมาเลยไหมคะ
ชิ ต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อ๋อก็แล้วแต่เลยค่ะก็อันนี้ก็เป็นงานแรกจริงๆของทั้งริต้าและก็วินนะคะเป็นงานคู่กันครั้งแรกตัวริต้าก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ภูมิใจมากๆนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณด้วยที่นึกถึงเรานะคะขอบคุณจริงๆให้เราได้มาเป็นตัวแทนของแบรนด์ Molfix ค่ะ
จริงๆพี่ต้าเลือกแบบว่าเยอะไหมคะหมายถึงว่าแบบ ต้องมีหลายอย่างอะไรใดๆอะไร
สินค้าที่ติดต่อ
อย่างถ้าเกิดอย่าง
อย่างเงี้ยค่ะว่าแบบจะให้น้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ต้องก็อยากให้เขา อยากให้เราชื่นชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมาะกับเราจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ
มีติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับเอาจริง
ตอนนี้งานพรีเซนเตอร์
มันก็มีบ้างค่ะมีบ้างค่ะ
ค่ะ
คุณกรณ์ว่ายังไงบ้างคะแบบลูกต้องมาทำงานเขาห่วงหรืออะไรยังไงไหมคะ
เออ
จริงๆคุณกรณ์น่ะแอบชื่นชอบว่าเวลาเห็นความน่ารักของกวินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ mind ที่อยากให้ลูกไปมีประสบการณ์บ้างไปลองทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ
ค่ะ
อืม
เขาไม่ติดว่าถ้าแบบคุณลูกจะแบบเดินตามรอยคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ยังเล็ก
จริงๆแล้วคุณกรณ์ไม่เคยขีดเส้นกำหนดใดๆเลยนะคะก็คือว่าขอให้เขาเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กที่รู้จักกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่อมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณกรณ์ก็จะมองในเรื่องของการสร้างนิสัยหรือว่าวัฒนธรรมของกวินมากกว่าแต่เรื่องการทำงานเขาไม่เคยขีดเส้นเลยว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้เราดูความเหมาะสมมากกว่าว่าอะไรที่เราคิดว่าเหมาะสมกับกวินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแบรนด์เนี้ยเราค่อนข้าง จะเป็นแบรนด์ที่เราชื่นชอบอยู่แล้วมันก็เลยเป็นการทำงานกันที่ลงตัวมากๆเลยค่ะแล้วการถ่ายงานเนี่ยเขาก็ดูแล ทั้งริต้าและกวินอย่างดีที่สุดนะคะการถ่ายทำก็รวดเร็วมากๆค่ะ
ในความตื่นคนที่แบบไม่มีเลยคุณแม่มีเคล็ดลับอะไรยังไงไหมคะ
ตื่นอะไรนะคะ
วิธีหลอก
ตื่นคนอะไร
ๆตื่นคนตื่น
ล่อ
หลอก
อย่างเงี้ย
คน
ล่อหลอกล่อกวินเหรอคะหรือว่าอะไรคะ
เออ
เอาตอนทำงาน
เหมือนแบบน้องแบบไม่ค่อยตื่นคนแหละเพราะว่าเด็กบาง
เออ
ไม่ค่อยกลัวอะไรอย่างเงี้ย
คนอาจจะแบบกลัวกล้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงจริงๆไม่รู้เหมือนกันแต่ <chuckles> จริงๆไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตัวริต้าก็ไม่ค่อยปิดกั้นว่าห้ามหรือนู่นนั่นนี่อะไรเขาก็คือไม่เคยไปห้ามเวลาเขาอยากจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขากล้าเล่นกล้าทำแล้วให้เขาได้เป็นตัวเขาเองเต็มที่เขาก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเออพอเราไม่ได้ไปห้ามไปขีดเส้นอะไรให้เขาเขาก็เลยไม่กลัวค่ะ
ด้วยความอาจจะปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก
อืม อย่างตอนนี้การเลี้ยงน้องกวินเป็นไงบ้างคะเขาแบบว่าเริ่มแบบสนใจอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้
เป็นวัยกำลังแบบเรียนรู้
ใช่ค่ะเป็นวัยที่เราจะต้องใช่ค่ะเป็นวัยของการเรียนรู้นะคะแล้วก็เป็นวัยที่เราจะต้องมันท้าทายมากๆเลยแหละสำหรับการเป็นแม่เพราะว่าเขาเริ่มอยากจะออกไปข้างนอกแล้วอยากจะหยิบจับนู่นนั่นนี่อยากจะเจอคนเยอะแยะมากมายเริ่มวิ่งเริ่มเดินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นวัยที่เราจะต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะ
อืมค่ะอาอย่างพี่ริต้าตอนนี้เริ่มกลับมา
ใช่
เรื่องงานของพี่ริ
ทำงาน เยอะขึ้น
ค่ะ
ต้าเอง
หรือยังคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ตอนนี้ต้าก็กลับมาทำงานค่ะค่ะก็อย่างที่เห็นก็มีทำงานบ้างรับงานบ้าง
เออค่ะ
มีไปออกรายการมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่มีออกรายการบ้างค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าละคร
อย่าง
ละคร
น่าจะอีก
ละคร
เนอะพี่ริต้ายังครับ
ยาวหรือยังไงไหมคะ
ละครยังไม่มีเลยค่ะค่ะ
อืม
อัน
ยังไม่เพราะเรายังไม่ได้รับหรือว่ายังแบบ
ยังไม่
ใช่ยังไม่ได้รับค่ะ
ค่ะ
คือพี่ริต้าตั้งเป้าไหมคะว่าแบบจะทุ่มเวลาให้กับน้องเต็มๆในกี่ปีหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ เราก็อยากทำหน้าที่คุณแม่ให้ดีที่สุดอะนะคะยิ่งลูกเราเพิ่งจะ1ขวบ4เดือนยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นเบบี๋อยู่เราก็อยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดแต่ในอีกอันหนึ่งริต้าก็อยากที่จะยังทำงานอยู่ในวงการนี้เพราะว่าเป็นอาชีพที่ริต้ารักเลยริต้าก็ทำงานในวงการนี้เนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะก็คือก็ยังอยากทำงานอยู่ถ้าเกิดมีผู้ใหญ่นะคะให้ความเมตตาติดต่องานมาริต้าก็คืออยากทำงานอยู่ค่ะชอบทำงานค่ะ
จริงๆละคร เรียกละครนี่คือคิดถึงไหมคะ2 ปี3 ปีแล้วไหมคะที่
อะไรนะคะ
ละครที่ไม่ได้
ละครที่
ที่ห่างมา
รับใช่
หายไป
ใช่ไหมคะใช่ก็อาจจะเป็นช่วงโควิดพอดีเลยค่ะใช
อืม
แต่
่
แต่อย่าง
ว่าคุณกรณ์
ถ้ามีติดต่อเข้ามาในช่อง
ถ้ามีติดต่อเข้ามาถ้ามีติดต่อเข้ามาติดต่อมาได้เลยนะคะตัวริต้าก็อยากเล่นค่ะอยากเล่นเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเขาจะจ้างริต้าไหม
ก็อาจจะรอลุ้นบทอะไรงี้ด้วยไหมคะพี่ริต้า
ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดนึกถึงริต้าก็ริต้าก็อยู่ตรงนี้นะคะสามารถติดต่องานมาได้
คือคุณกรณ์ก็ยังให้อิสระกับตรงนี้ใช่ไหมคะแบบว่า
แอบแซว เออ
คือคุณกรณ์ไม่เคยว่าอะไรเลยอะค่ะแต่ว่าเขาไม่เคย คุณกรณ์เป็นผู้ชายที่น่ารักที่สุดในโลกเลยแต่รู้สึกโชคดีจังเลยที่เขา ที่มีเขาเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นสามีเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราอะค่ะเขาเป็นคนที่ริต้ารู้สึกว่า เป็นคนดีจังเลยอะ
อืม
คือไม่ต้องการอะไรอีกแล้วจริงๆเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วเรารู้สึกว่าใน เขาก็ดูแลเราดีมากๆนะคะแต่เราก็อาจจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ยังชอบที่จะทำงานอยู่ถ้ามีโอกาสที่มีคนนึกถึงเราเราก็ยังอยากโผล่มาให้คนได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งริต้าก็ยังคิดถึงแฟนๆอะไรของริต้าอยู่บ้างหรือพี่ๆสื่อมวลชนที่น่ารักกับริต้าทุกท่านนานๆริต้าก็ได้มาเจอหน้าเจอตาก็รู้สึกก็ยังดีที่ไม่ลืมริต้าก็ขอบพระคุณจริงๆค่ะ
อ่ะพี่ริต้าค่ะอย่างเรื่องลูกคนที่สองค่ะยัง
ลูกคนที่สอง
ค่ะ
เพราะว่า
ไงคะ
คุณกรณ์เคยอ้อนไว้
เคยบอกว่าอ้อนมาแล้ว
อ้อนสำเร็จหรือยังไหมคะ
ตอนนี้ <chuckles> จริงๆตอนนี้พร้อมหรือยังคะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นก็คุยกันนะคะก็ริต้าก็บอกว่าขอเป็นแบบปีหน้าได้ไหมปีนี้ริต้าอยากจะแบบเนี่ยค่ะก็เลี้ยงกวินให้สนุกพากวินไปเที่ยวแล้วก็ได้เต็มที่กับการเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวปีหน้า
อืม
เนี่ย
เออ
น่าจะเป็นปีที่ดี
ลูกสาวหรือว่าได้หมด
เออ
ก็เดี๋ยวได้หมดได้หมดเดี๋ยวแล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิต
เลย
ค่ะมีคุยกันไหมคะว่าแบบว่าอยากมีลูกประมาณแบบสักกี่คนหรือว่า2คนกำลังโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม จริงๆคุณกรณ์ก็ไม่ได้กำหนดว่าจะกี่คนอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแต่เราไหว
อืม
แต่เขาก็บอกว่าเออเราไหวที่เท่าไรถ้าเกิด2คนเขาก็ happy แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มีเพื่อนแล้วน้องได้มี่เพื่อน
ใช น้องได้มีเพื่อนแล้วก็รู้จักแบ่งปันรู้จักการมีน้องรู้จักพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวปีหน้าให้ไปลุ้นกันเนาะ
ปีหน้าฝากลุ้นด้วยค่ะริต้าก็ต้องลุ้นกับตัวเองด้วยเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะพี่ริต้าฝาก
อ่ะ
ค่ะ
ถึง Molfix หน่อยค่ะ
โมเฟกหน่อยค่ะ
ค่ะก็ริต้าฝาก Molfix ด้วยนะคะก็เป็น Molfix Natural นะคะสำหรับแม่ๆที่มองหาอะไรที่เป็นออร์แกนิกนะคะไม่ว่าจะเป็นใยไผ่ธรรมชาตินะคะหรือฝ้ายธรรมชาติเนี่ยบอกเลยว่าดีจริงๆนะคะกวินใช้แล้วเป็นเด็กที่ happy มีความสุขมากๆก็ขอ ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะตอนนี้มาถึงเมืองไทยแล้วนะคะก็ขอฝาก Molfix ด้วยนะคะ